สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มสวนยางนะครับ เช้าวันนี้นะครับ วันที่3มิถุนายน นะครับเวลาประมาณ8โมงเกือบ9โมง พามาเดินดูผลผลิต ระบบเจาะนะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับของหนุ่มสวนยาง เจาะเข็มนี้ เป็นเข็มที่7นะครับ7หรือ8นะไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเจาะห่างจากการให้ฮอร์โมนไปแล้วประมาณ3วันนะครับ เจาะไปครั้งหนึ่งนะครับแล้วหนุ่มสวนยางให้ฮอร์โมนแล้วเจาะไปครั้งหนึ่งแล้วก็ติดงานนะครับก็หยุดไป3วัน ก็เข้ามาเจาะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ดูนะครับผลผลิต ต้นนี้นะครับตอบสนองดีมากนะครับ เดี๋ยวนับดูนะครับว่ามีกี่เข็มนะครับ100นะครับ200 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8เข็มอันนี้เข็มที่8นะครับ เข็มที่8แต่ว่า เป็นชุดที่ให้ฮอร์โมนไปเป็นวันที่2อย่าเพิ่งงงนะครับเพราะว่าหนุ่มสวนยางเนี่ย ให้ฮอร์โมน ไปแล้วนะครับจะเจาะได้ 2-3 ครั้งนะครับแปลงนี้จะเจาะทุก3ครั้งนะครับให้ฮอร์โมนครั้งหนึ่งเจาะได้3ครั้งแต่ทีนี้เนี่ยตามสูตรก็คือ ให้ไปวันหนึ่งเนี่ย แล้วเจาะแล้วเว้น2วันนะครับแล้วก็เจาะแต่ทีนี้หนุ่มสวนยางติดงานนะครับ ก็เลยเว้นระยะไปนานหน่อยนะครับแต่ผลผลิตก็ยังตอบสนองดีนะครับตัวนี้ถ้วย 1.5 ลิตรนะครับ ถ้วย 1.5 ลิตร เจาะไปเข็มเดียวนะครับเมื่อวานนะครับเจาะช่วงเย็นประมาณ6 โมงเย็นนะครับ แปลงนี้น่าจะประมาณ500ต้นนะครับ500บวกลบนะครับยังไม่ได้นับดี ผลผลิตก็เป็นที่น่าพอใจนะครับถ้วย 1.5 ลิตรเกือบเต็มเลยนะครับยังไม่หยุดนะครับ ยังไม่หยุดไหลนะครับยังมีไหลอยู่นะครับเห็นไหมครับ ยังมีการไหลอยู่ นะครับแต่ว่า ก็ไหลช้าลงแล้วล่ะครับช้าลงก็เดี๋ยวอากาศเริ่มร้อนเขาก็จะเริ่ม ไหลช้าลงเรื่อยๆนะครับก็คิดว่าน่าจะอาจจะเต็มตรงนี้พอดีนะครับ 1.5 ลิตรต้นนี้ค่อนข้างตอบสนองดีนะครับ ก็ดีกันส่วนใหญ่เพราะว่าต้องทำความเข้าใจว่าต้นยางเนี่ย มันไม่ได้ออกสม่ำเสมอกันเหมือนกันทุกต้นนะครับต้นที่ตอบสนองดีก็ออกดีนะครับเหมือนต้นนี้ นะครับส่วนใหญ่ก็จะออกประมาณนี้นะครับครึ่งถ้วยนะครับ1 ใน 3 2 ใน 3ครึ่งหรือว่าเต็มประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเราทำงานแค่ วันนะครับเว้นไป 2-3 วันนะครับ 3-4 วันนะครับเว้นไป จะทำงานน้อยนะครับแต่ว่าจะเสียเวลาในการติดตั้งนิดนึงนะครับติดตั้งให้ รัดกุมนิดนึงนะครับหลังจากติดตั้งแล้วเนี่ยจะมีการ ใส่กาวนะครับไม่ให้ฮอร์โมนเอทิลีนรั่วนะครับ ก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องทำความเข้าใจนะครับ ว่าการใช้ ระบบเจาะนะครับร่วมกับฮอร์โมนเอทิลีนเนี่ยหัวใจสำคัญของเขาก็คือ ฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนที่เราให้ไปกับ ต้นยางเนี่ย ถ้าระบบที่เราทำ perfect นะครับสมบูรณ์ดีไม่มีการรั่วเนี่ยแล้วต้นยางสมบูรณ์นะครับ การตอบสนองก็จะดีเห็นไหมครับอันนี้ต้นนี้ยกตัวอย่างต้นนี้เป็น ตัวอย่างนะครับ ก็รวมๆก็คือต้นเนี้ย ถ้านับเป็นวันกรีดนะครับเท่ากับวันเจาะก็คือทำไปแค่8มีดนะครับ8มีดแต่ดูนะครับลักษณะ ก้อนยางนะครับก้อนยางนี่ก้อนนี้แห้งแล้วนะครับเนี่ยหนุ่มสวนยางทำเป็นยางก้อนแห้งนะครับแห้งแล้วนะครับ1ก้อน ก้อนนี้ก็ อีกประมาณสัก15วันก็เริ่มแห้งนะครับ ระหว่าง15วันเนี่ยตรงนี้ก็น่าจะได้อีกสักเข็มหรือ2เข็มนะครับก็จะได้อีกก้อนหนึ่งก็เป็น3ก้อน ก็ตกต้นนี้ทำงาน8มีดนี้ได้ยางอยู่ประมาณ ถ้าตีไปประมาณก็น่าจะ3กิโลบวกนะครับ3กิโลบวกนะต้นเดียวนะครับ ทีนี้ หลายๆท่านนะครับ โจมตีนะครับเพราะว่าหนุ่มสวนยางเนี่ยลองทำข้อมูลตัวเนี้ย เพื่อสื่อสารให้กับเพื่อนสมาชิกที่ทำสวนยางเนี่ยได้ทราบข้อมูลนะครับทำทั้ง YouTube นะครับลงทั้ง Facebook นะครับ แล้วก็ทำใน TikTok ด้วยนะครับ มีกระแสที่ตอบรับที่ดีก็มีนะครับคนที่ต่อต้านก็มีนะครับแล้วหนุ่มสวนยางก็ไม่ทราบว่าคนที่ต่อต้านเนี่ยเขาเคยทำไหมนะครับหรือว่าฟังคนอื่นเขาว่ามาเขาบอกว่าเนี่ย ปีเดียวน่ะได้โค่นนะครับ เราก็พยายามตอบไปพยายามให้ความรู้ไปว่า ปีเดียวมันไม่โค่นหรอกเพราะว่าแปลงเนี้ยเข้าปีที่3แล้วนะครับแปลงเนี้ย ทำระบบเจาะมาปีที่3แล้วก่อนทำระบบเจาะหนุ่มสวนยางก็กรีดมาก่อนนะให้ดูนะครับเนี่ยกรีดอันนี้เป็นรอยของคนกรีดเดิมอันนี้เป็นรอยของหนุ่มสวนยางนะครับ หนุ่มสวนยางก็กรีดดูฝีมือนะครับไม่ได้คุยนะครับ ก็เราก็กรีดได้ระดับหนึ่ง ที่ใช้ได้คนหนึ่งครับแต่ว่า ด้วยข้อจำกัดที่การกรีดเนี่ยมันจะต้องกำหนดเวลาที่ชัดเจนนะครับซึ่งต้องทำตอนกลางคืนเนี่ย หรือตอนรุ่งเช้าครับซึ่งบางทีเราอดนอน แต่พอมาใช้ระบบเจาะเนี่ย เรามาทำช่วงเย็นหรือว่าช่วงเย็นๆช่วงบ่ายๆเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องอดนอนนะครับแล้วก็การฟื้นตัวของเปลือกนะครับดูนี่แผลเมื่อ2ปีนะครับอันนี้ผ่านไป2ปีนะครับแผลจากการเจาะนะครับเปลือกก็มีการดันถ่ายออกมานะครับ ถ่ายออกมาแล้วทีนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะไม่มีน้ำยางนะครับ เดี๋ยวหนุ่มสวนยางจะแสดงให้ดูนะครับมีจริงไม่มีจริงเดี๋ยวดูนะครับตรงนี้ จิ้มดูก็รู้ครับ เห็นไหมครับ มันจะแห้งได้ยังไงครับเนี่ยน้ำยางก็มีปกติครับเนี่ย น้ำยางก็ออกมาปกติ อันนี้แผลเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับแล้วถามว่าไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีที่ว่างจริงๆนะครับ ที่ที่เราจะเจาะไม่มีแล้วหมดแล้วอ่ะ เรากลับมาเจาะตรงนี้ก็ยังได้เลย นะครับแต่ทีนี้เนี่ยพื้นที่เจาะยังมีเยอะนะครับ กว่าจะมาตรงนี้อีกหลายปีนะครับ แล้วเห็นไหมครับสภาพเปลือกเนี่ย มันไม่ได้แตกต่างจากการกรีดนะครับ ก็แผลบาดแผลก็ตามสภาพการทำงานนะครับ แต่ถามว่า มันเลวร้ายไหมหนุ่มสวนยางว่า ดีกว่าระบบกรีดด้วยซ้ำไปนะครับ2 ปีได้ขนาดนี้ไอ้ตัวเนี้ย น่าจะ3 ปีนะครับ ตัวนี้น่าจะ 4-5 ปีแล้วล่ะ ก็ได้แค่นี้นะครับ ได้แค่นี้ถามว่าถ้าเกิดว่าคนกรีดที่กรีดไม่เป็นนะครับ กรีดไม่ดีนะครับ ไม่มีฝีมือเนี่ย เปลือกจะเสียไปเลยนะครับ เปลือกจะเสียหายไปเลยนะครับ แต่ผิดกับระบบเจาะนะครับ ถ้าหากว่าคนที่กรีดไม่เป็น แต่ว่าใช้งานระบบนี้เป็นเนี่ย โอกาสที่จะเกิดความเสียหายกับเปลือกยางเนี่ย ก็มีน้อยนะครับก็นี้ก็ เป็นข้อมูลนะครับ ให้ พี่ๆเพื่อนๆได้รับทราบนะครับ ในเรื่องของการใช้ระบบเจาะนะครับ จะได้ รู้และเข้าใจวิธีการนะครับ ว่า มันไม่ได้อันตรายอย่างที่หลาย ๆ คนบอกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นว่าเขาว่าฟังมา ต่อๆมานะครับ พอถามลึกลงไปแล้วปุ๊บเนี่ย ไม่เคยทำหรือเคยทำแต่ทำไม่จริงจังทำไม่ดีนะครับ ระบบนี้หนุ่มสวนยางบอกว่า ไม่ได้มี ดีเด่นอะไรกว่าระบบกรีดนะครับ มันมีข้อจำกัดข้อแม้อยู่ตรงนี้ที่ว่านะครับ หากว่าเราสามารถหาคนที่กรีดยางที่มีฝีมือได้นะครับ หรือว่าเราทำแล้วเรามีฝีมือแล้วเรากรีดเป็นนะครับ มันก็ไม่ผิด ที่จะใช้ระบบกรีดนะครับ แต่ระบบนี้มันเอื้อกับ ท่านที่มีสวนยางนะครับ ไม่มีเวลา ไม่มีลูกน้อง ไม่มีแรงงานที่มีฝีมือนะครับ แต่ท่านอยากเก็บเกี่ยวเอง หรือว่าจ้างเก็บเกี่ยว โดยที่ให้ต้นยางเสียหายน้อยและได้ผลผลิตเนี่ย ระบบนี้ตอบโจทย์ที่สุดนะครับ เพราะว่าการทำงานเนี่ยนะครับ มันทำงานน้อยลงในวันเก็บเกี่ยวนะครับ ถ้าเราไม่นับในการติดตั้งนะครับ การเก็บเกี่ยวเนี่ย1 วัน นะครับ เว้นไป2-3 วัน4 วันยังได้ อันนี้4 วันนะครับ4 วัน ก็ยังให้ผลผลิตนะครับทำงานน้อยลงนะครับ แต่ต้นทุนต้องยอมรับว่าต้นทุนมันต้องเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ฮอร์โมนนะครับ แล้วก็หลอดนะครับ หลอดตัวนี้นะครับ เป็นวัสดุสิ้นเปลือง ที่เราต้องใช้นะครับ ถามว่า ใช้หลอดตัวนี้สามารถใช้ซ้ำได้ไหมถ้าหากว่า เราดึงออกมาแล้วหลอดมันยังโล่งอยู่ไม่ตันนะครับ ก็ใช้ต่อได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้แล้วทิ้งนะครับ มันไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรนะครับ กิโลหนึ่งมี 8,000 กว่าหลอดนะครับ กิโลหนึ่งมี 8,000 กว่าหลอดกิโลละ200 กว่าบาทนะครับ 200-300 ประมาณนี้นะครับ ไม่เกิน300เนาะนะครับเนี่ย ให้ดูข้อมูลโอ้โหน้ำยางไหลดีเดี๋ยวหนุ่มสวนยางจะต้องเอาถ้วยมาลองนะครับนี่แค่จิ้มดูเล่นๆนะครับ ที่คนบอกว่าโอ้ยปีเดียวนะครับ ตายแน่นอนนะครับ ไม่ตายหรอกครับเนี่ยอันนี้แผลนะครับ อันนี้2 ปีนะอันนี้1 ปี นะครับนี่แผลเมื่อปีที่แล้วนะครับเนี่ย ก็เจาะเรื่อยนะครับ มันก็มีแผลของเขาอะครับ แผลนะครับ เดี๋ยวเปลือกเหล่านี้ตรงนี้นะครับ เขาก็จะแห้งตัวนะครับ แล้วก็ถ่ายเปลือกออกมาใหม่นะครับ เปลือกตรงนี้ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้อีก ซึ่งความเสียหายเนี่ยจะน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าการกรีดที่ไม่มีฝีมือนะครับ ยืดอายุการเก็บเกี่ยวเพิ่มผลผลิตนะครับ ไม่ต้องใช้แรงงานที่มีฝีมือนะครับ ตอบโจทย์ อนาคตนะครับ ที่แรงงานกรีดยางที่มีฝีมือหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับให้กับ ท่านที่ให้ความสนใจนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆที่ เข้ามากดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ ให้มีคอมเมนต์นะครับ ใน ช่องของหนุ่มสวนยางนะครับ ก็ถือเป็นทางเลือกเป็นความรู้นะครับ ถ่ายทอดจากการ ทำจริง ๆ นะครับว่า สิ่งที่หนุ่มสวนยางทำอยู่เนี่ย ก็เป็นทางเลือกนะครับของท่าน ที่สนใจนะครับ เพราะว่าองค์ความรู้ตรงเนี้ย มันมีมานานแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ประชาสัมพันธ์หรือว่า คนที่ทำแล้วก็ประชาสัมพันธ์ด้านลบเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ให้เราเป็นข้อมูลนะครับ ประกอบการตัดสินใจนะครับ ไม่ได้บังคับนะครับ ไม่ได้บังคับไม่ได้ว่าต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ต้องใช้ระบบนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละท่านนะครับ แต่ว่าหนุ่มสวนยางเนี่ยทำมาเกือบทุกระบบแล้วล่ะที่มีอยู่ในการเก็บเกี่ยวยางพารานะครับ เรามองว่าระบบนี้มันตอบโจทย์กับเรานะครับ และ ท่านที่ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับ ขาดแคลนแรงงานที่มีฝีมือนะครับ ไม่มีเวลานะครับ หรือทำไม่เป็นและอยากทำเอง แล้วก็ อยากทำในเวลาที่ไม่ใช่กลางคืนนะครับ ระบบนี้ ทำกลางวันได้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มสวนยางครับผม สวัสดีครับ